สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม เก้าห้าเจ็ดสาม P เฮ้ยช่องไม่ใช่เหรอนะครับ และวันนี้อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับนะวันที่หนึ่งเมษายน วันที่ตัวราชาทะเลลึก ยู อาร์ เข้านะครับ ซึ่งผมจะไปสุ่มเลยนะครับนะ นี่ครับราชาทะเลลึกเข้านะครับนะ มีอยู่สองร้อยสี่สิบใบนะนะผมขอให้ออกก่อนการันตีหนึ่งร้อยแปดสิบใบแค่นั้นแหละครับไปสิบใบแรก ไม่พูดพร่ำทำเพลง เสียเวลา จะขอกดข้ามเลยนะว่าจะออกหรือเปล่านะครับ โอเคสิบใบแรกไปด้วยความเร็ว สิบใบที่สอง ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะเขาสุ่มเจ็ดสิบใบได้หินราชาทะเลลึก ยู อาร์ นะครับนะ ซึ่งก็ ก็ดีนะครับนะ ซึ่งผมไม่น่าจะได้แบบนั้นผมน่าจะการันตีนะครับ ดูดวงผมแบบ มันไม่ค่อยมีเลยนะครับ นะ อุ้ยอุ้ยอะไรแสง แสงช่องอะไรนะเมื่อกี้ที่ผ่านไปนะครับนะ ไปแล้วสี่สิบใบ ออกก่อนแปดสิบใบถือว่าโอเคหิน ใบที่ห้าสิบ อืมอะไรมันผ่านไปแล้วนะ มันบั๊กนิดนึงนะครับนะมันบั๊กนิดนึง หกสิบใบ ไปต่อยไป อืม ดวงไม่มาเหมือนเพื่อนผมเลย เฮ้ยออกก่อน หินปีศาจออกแล้ว ออกออกในตอนหกสิบใบ ประหยัดประหยัด ตอนนี้ขอข้ามเลย เห็นราชาซีฟู้ดต้องออกตอนร้อยยี่สิบใบแล้วแหละ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดตัวดำของผมนะครับนะ ผมจะเก็บตัวดำไปสุ่ม จากกลอีกนะครับ ผมไม่ค่อยตามเมตาสักเท่าไหร่ อืมมีอยู่แล้วนะครับได้มาก็ไม่นานนะ มันคิดว่าแต่จากเมื่อกี้ ยี่สิบใบเอาตอนนี้สามสิบใบแล้วที่สามสิบ ครั้งที่สามสิบ เก้าสิบแล้วนะ ครั้งที่ร้อยออกได้ไหมหินปีศาจ หินราชาที่เลือก เหมาเหมือนเดิมแน่นอนทรง ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับนะเหมาเหมือนเดิม เหมาเหมือนเดิมหุยหินออกแล้ว สบายตัวแล้วครับท่านผู้ชม ร้อยยี่สิบใบพอดีด้วย เก็บไปเลยครับ เฮ้ย เราเห็นปีศาจเราครบเหรอ โอ้ มีสามหิน โอ้ โน แล้วเราจะไปหาหินปีศาจจากไหน ถ้าเราไม่สุ่ม ถ้าเราไม่สุ่ม สุดท้ายก็ต้องสุ่มให้มันครบการันตี <laughs> โอ้ น่าเศร้าเหมือนกันนั่นน่ะ <laughs> มา ไม่เป็นไร สุ่มให้ครบการันตีไป ร้อยยี่สิบใบนะเมื่อกี้ โอ้ย ขอออกเยอะๆเลยอ่ะ ก่อนการันตีขอออกเยอะๆเลยอ่ะ ไปแล้ว ร้อยสามสิบใบ ร้อยสี่สิบใบ ผมเหมาตลอดเลยนะ ไม่รู้ว่าทำไม เพื่อนผมไม่เคยเหมาเลย ร้อยห้าสิบใบ ขอให้ออกก่อน ร้อยหกสิบใบ อื้อหือ ไม่มีลุ้น ไม่มีลุ้น ร้อยเจ็ดสิบใบ แสงสีทอง อุ้ย แสงสีทองจริง ซีฟู้ดออก ราชาทะเลลึกออก ไม่ใช่หินหรอก นะ อืม กี่ใบแล้วอ่ะ อ่า อีกสิบครั้งสุดท้าย ไปกันเลย ไปกันต่อสิ ไม่ข้ามนะ รุ้นนะ ลุ้นหน่อย ลุ้นหน่อย อืมหืม ว่างเปล่า อุ้ย ไม่ว่างครับท่านผู้ชม คือหกร้อยแปดสิบเลยนะ หินสอง ไอ้ตัวนี้ก็เกินออกมา
あなた不快だから
ไปเลยครับ
死んで構わないわよ。
อัพเลย ผมคลิปเดียวรวดเลยนะผมจะไม่ปั้นแยกแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะปั้นคลิปนี้แบบ ให้มันเสร็จๆไปเลยนะ นี่ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะ อัพเออทะเลลึกไปเลยนะครับ บัม ผมจะไม่จัดอาวุธสามดาวนะผมจะไปจัดอาวุธสามดาวของอัศวินจักรกลนะครับ ไปเลย ขอออกก่อน นี่ตรงนี้เลย มาใส่ตรงนี้เลยผมจะเอามาใส่ข้างสแตชนี่เลย
僕は正義の味方だ。
นี่ครับ ไปเลย ลาก่อนหน้ากากหวาน นี่ผมอัพหน้ากากหวานมาเยอะมากเลยนะนะ เพื่อเอามาให้ซีฟุช ไม่ใช่เลย ยู อาร์ ของเรานั่นเอง ของน่าจะพอขึ้นเลเวลเก้าสิบแล้วมั้งครับ ไม่ใช่ของเยอะกว่า เอส เอส อาร์ นะครับนะ ผมเตรียม เอส เอส อาร์ ไว้ก็ ไม่น่าจะพอแล้วมั้งครับเนี่ย เฮ้ยพอเฉย เราจะไม่อัพให้มันเสียเวลา ขึ้นเก้าสิบทีเลย ผู้ทะยานสู่เก้าสิบสี่ สายอันนี้หมัดนี้ไม่ได้ฟาร์มไว้นะ ส่วน skill นี่ รัวๆเลยนะครับเอาของหน้ากากหวานมา น่าจะขึ้นทะลวง limit สักสิบสี่แล้วมั้ง ว่า ไม่ได้ปั้นสายหมัดเลยนะรหัสผม มันเลยมีของสายหมัดเยอะมาก เขาเรียกว่าอะไรสายหมัด สายต่อสู้ ไปเรื่อยๆครับล้านสามแสนแล้วนะตอนนี้ เอาแค่นี้ก็ล้านสามแสนแล้วอ่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ดู นี่คือ limit สิบห้าได้เลยมั้งเนี่ย มีสิบสี่ limit สิบห้าครับ ไม่รู้ของอัพได้จะพอหรือเปล่า อุ้ยพอ ผมเพิ่งซื้อไปด้วยเนี่ย limit สิบหกไปเลยไป ฟืบ อือหือครบ เนี่ยขึ้นไปแล้วสามดาวซีฟูส ราชาทะเลลึกยูอาร์นี้เดี๋ยวไปฟาร์มเสร็จเพิ่มเลยนะครับ ปลดล็อก รับเศษมารับเศษมา อัพเลยหนึ่งดาวม่วง ไปครับ ดาวม่วงที่สองอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปเก็บเศษม่วงเพิ่มนะครับ อันต่อไปครับบล็อกทักษะครับ นี่ที่ผมมีแค่เซสอัพเลย ก็มีน้อยนะครับ ถูกปีศาจมีน้อย มันอยู่ในไหนอะเขามาใช้หรือเปล่า โอ้ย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  มันวาร์ปมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกัน อ้าวแล้วอันที่ผมใช้เมื่อกี้หายไปไหน เอามาหายหมด ทุกหยดเอามาให้หมด เพื่ออัพราชาเทเลลึก นี่นะครับนี่โอ้โห สูงสุดแล้ว อัพไปเลยอัพไปเลยครับแบบเร็วๆนี่ปลองเท่าไหร่อันนี้เลเวลสี่อันนี้เลเวลสี่ ลบจิตลบ ตัวกลางดีกว่าชั้นนี้เลเวลที่สามสิบ ยัสต่อ รวมคือลัว อัตราคิดเข้าอืม พลังหนึ่งล้านห้าแสนแล้วนะครับ อัพแค่นี้พอก่อนนะครับนะ พวกผมไม่ก็ไม่ได้เตรียมของมาเยอะขนาดนั้น สันสาน อุ้ยมีเยอะพออยู่ ผมจำไม่ได้แล้วผมต้องปลดล็อกอันไหนก่อน ในนี้มีอะไรมีคมดาบ เขาบอกให้ใส่อันนี้นะครับ damage ภายในจะแรงขึ้น นี่ อันนี้ผมใส่มั่วนะครับนะ อย่าเอาไปใส่ตามกันนะครับ ปลดล็อกเลย ผมมีคมดาบนะผมจะใส่คมดาบไปก่อนนะครับ ขึ้นมาอีกสามหมื่นเก้า ปลดล็อกไปเลยน่าจะพออัพอันอื่นอยู่ ใส่คมดาบอีกอันอีกสามหมื่นเก้าครับท่านผู้ชม นี่อัพเลย ผมฟังไม่เยอะ อันนี้น่าจะได้ ประมาณสองดาวผมใช้ไปหมดแล้วนี่ มูลยานเข้าสู่เลเวลหนึ่งร้อยครับผม ผมฟาร์มของมาเยอะอยู่แล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง ความจริงผมอยากจะข้ามราชาทะเลลึกนะครับนะไปเอา ด้วง ยู อาร์ นะครับนะ เฮ้ย ไม่พอร้อยเอาเก้าสิบไปก่อน ตอนนี้เท่าไหร่ล้านแปดแสนแล้วนะครับ นี่
僕は正義の味方だ。
นี่ผมขอถอดเลยของสายหมัดนะครับ
あなた不快だから
ถอดเลยนะครับถอดเลย
死んで構わないよ。
ถอดด้วยนะครับ
ぐちゃぐちゃにしてあげる。
ผมเอามาใส่ให้ซีฟุสตั้งต้น อัศวิน เซตอัศวิน แรงขึ้นนิดนึงนะครับนะ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ เออข้างล่างนี่ผมไม่มีสีทองจริงๆ ใส่ไปครับอุ้ยขึ้นแสนสองนะครับนะและอันนี้ ว้าวขึ้นแปดหมื่นนะครับนะ พลังอยู่ที่สองล้านสอง นี่เหลือตรงนี้อีกนะครับนะยังไม่ได้ทำ ตัวไหนตัวนี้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  อัพเลยครับ พุ่งกระชุช ตัวนี้ผมมี เดี๋ยวขอไปเปิดก่อน มีเต็มกระเป๋าอ่ะ โอ้อันนี้เป็นแบบสุ่มแล้วเนี่ย แล้วแบบเลือกผมอยู่ไหน อย่าไปสามร้อยเยอะไป เจ็ดสิบแล้วกัน คลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับนะมาปั้นราชาเทเลลึกไปด้วยเลยนะเดี๋ยว รวบยอด ตาจะไปตัวเอง อัพถึงสามดาว ไม่น่าเลยนะเนี่ย ไม่น่าเลย
一度倒したらきっちり。
ไป ฟีนิกแมน นี่เป็นสิ่ง
一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやらないとダメだ。
ที่ทุกคน เห็นได้ โหสี่ร้อยเพชรเลยเหรอ เอาครับ
お前も身をもってじ。
ไปครับฟีนิกผมก็ไปเกิดเป็นนกแล้ว นกตักต่อย <laughs> แล้วก็เอามาอัพให้ราชาเทเลลึกขึ้นไปสู่ ห้าดาวเลยนะครับ เฮ้ย ไอ้นี่ก็มีเพิ่มขึ้นน่าจะขึ้นร้อยหนึ่งพอดี สองล้านสี่ ผมดันขึ้นสามล้านไม่ได้นะเนี่ย ผมอยากเอาขึ้นสามล้านอยู่ ตอนแรกบอกใช้ไม่เยอะนี่แลกเกินร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบ ให้ทุกท่านได้ดูกัน ไปครับ แล้วก็สายพิเศษตรงนี้ โกเคสึ กับอะตอมิกคิซุม พอดีเป๊ะนิดนึง อัพตาหนึ่งดาวผมไม่อยากเสียเลยนะ วันแรกก็น่าจะได้สุดๆประมาณนี้แล้วล่ะครับ สองล้านสี่ ผมทำได้แค่นี้แล้วจริงๆ ครับสองล้านสี่ ไปทดสอบกันเลยดีกว่าครับ ตีเพื่อนผมเลยนะ เพื่อนผมก็มีนะครับนี่ราชาเทเลลึกเนาะ พี เค เลย สามล้านแปดครับ อันนี้ไล่โจมตีฮีโร่นะ เป็นกราฟ หนาขึ้นเยอะ ทีมก็หนาเยอะมาก หนาขึ้นเยอะมาก หลังจากมีราชาเทเลลิก ดูนะครับ ต่อยหมัดนี้ไปจะเข้าเท่าไหร่ อาร์ชวูด แปดสิบสามล้านหรือเปล่า เมื่อกี้เขาต่อยขึ้นมา ป้อม ห้าล้านหกครับ เมื่อกี้แปดล้านหรือแปดสิบสามล้านไม่รู้นะครับ ที่รู้ๆมันของจริงนะฮะ เข้าไปครับ สี่สิบล้าน มองครับมอง บุ้ม ปักดาบวับ สี่แสนหก ดาบผมเลเวลสองเอง นี่คือนกไม่แรงนะครับนะ เนื่องจากย่อยเลือดลงไปนะครับ ซอมบี้แมนเอาสามดาวของเขาอันติมาครับ โอ้โห ไล่โจมตี โอ้ แล้วก็จบเทิร์นไปที่เรียบร้อยนะครับนะ เป็นยังไงครับบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้ ท่านผู้ชมดูแล้วตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าราชาทะเลลึกนั้นดีจริงหรือเปล่านะครับนะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ